ข้าได้เรียนรู้จากสงครามครั้งนี้ ข้าได้รู้ว่าอะไรคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
น้ำจิ้มซีฟู๊ดรสเด็ด ฝีมือพี่สะใภ้นะคะทุกคน
และข้าได้รู้ว่า
เราไม่สามารถที่จะทำตอนที่
พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในบุรุษ แต่แท้ที่จริงแล้วอยู่ในตัวสตรี
ขั้นตอนได้ เพราะมันเป็นสูตรลับเฉพาะ ถ่ายค่ะนี่ดูดิเข้มข้นมาก
นารี
โอ้ย
มิใช่เพียงแค่ให้กำเนิดบุรุษ แต่ยังเป็นสื่อแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่
อืม
ทรงพลังอันยิ่งใหญ่ ทรงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่
อร่อยมาก
และโลกจะจดจำสตรี ว่าผู้ที่ดูแคลนสตรีนั้น จะไม่มีวันได้รับความสุข ซึ่งสิ่งนี้ข้าได้เรียนรู้จากท่านแม่
อืม น่าอร่อยวะ สดเลยนะสดเลยบักไอ้บ่าวเท้านะ
เข้าใจความรู้สึกของ
โอ้โห
บ่าวเท้ามันตักสดเลยเด้อนะ